พยายามจะเลือก Object นะคะที่มันหน้าตาคล้ายกันแบบนี้ทีละตัวทีละตัว แต่ว่าขี้เกียจอะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมีการทำงานที่ง่ายขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะคะ วิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลย ให้เรามาคลิกตัววัตถุที่มีซ้ำๆกันเยอะๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้มาที่เมนู Edit นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Select Similar ตัวนี้นะคะ หรือว่ากด Shift Control A ก็ได้นะคะที่คีย์บอร์ด คลิกเลย เห็นไหมคะ มันก็จะเลือกวัตถุ Object ที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกันให้เราแล้วทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกแบบง่ายๆเลย ข้อสำคัญนะคะก็คือ Object ที่สามารถเลือกได้เนี่ย มันจะต้องหน้าตาเหมือนกันนะคะ เป็น Object ที่เรา Copy Clone ออกมาซ้ำๆกันเยอะๆแบบนี้นะคะ มันถึงจะทำงานได้ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆ มีเทคนิคเด็ดๆ มาให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ